สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วจ้าสำหรับ EP 11 เนาะจ้ะที่เบ้าข้างกันไว้จาก EP 10 ว่า ระวังค่ะคบกับผู้ชายฝรั่งนะคะคบกับสายฝอที่รู้จักวัฒนธรรมไทยดี มันเป็นจังไดวะติมันก็จะเป็นคือแม่นุชเว้าให้ฟังนี่ล่ะจ้าว่า นั่นแหละ มันต้องคบไผที่เป็นผู้หญิงไทยมาก่อนเฮาเนาะมาเฮ็ดเป็นอัน คุยกันผ่านกล้องมาเฮ็ดเป็นโอ้ยเธอ ฉันมีครกฉันมีสาก ฉันมีหม้อหุงข้าวโอ้ยแม่นุชก็โอ้ยตายฝรั่งฮักวัฒนธรรมไทยพะนะแม่นุชก็เข้าใจแบบนั้นเนาะเพราะว่าตอนแรกอะ กับสามีแม่นุชนี่ล่ะ ผู้ชายนอร์เวย์นี่ล่ะจ้ะรักออนไลน์ของแม่นุชนี่ล่ะแม่นุชก็คิดว่าโอ้ ขอแต่งงานหูเรื่องค่าสินทรงสินสอดถามเฮาเนาะพอแต่งงานมาอยู่แล้วก็คือนั่นล่ะจ้ะต้องพึงระวังไว้ว่า ผู้ชายคนนี้ต้องเคยไปเมืองไทย ถึงหูจักวัฒนธรรมไทยเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นแม่นุชก็บ่เอะใจเนาะบ่ฉุกใจคิดนอกจากว่าตอนที่คุยกันแรกๆแหม มาเฮ็ดเป็นฉันมีครกฉันมีสากเขาก็ถามเธอเอาไว้เฮ็ดอีหยังอ๋อฉันเอาไว้ตำกระเทียมเฮ็ดอัน garlic bread เพิ่นว่าเอาไว้เฮ็ดขนมปังกระเทียมเพิ่นว่าพะนะแม่นุชก็เชื่อเนาะแม่นุชก็ได้ พอมาอยู่แล้วก็นั่นล่ะจ้ะเห็นลงเห็นรูปเนาะ อันสรุปแล้วก็คือนั่นล่ะถึงได้ฮู้จักวัฒนธรรมไทยดีก็ต้องระวังไว้เนาะจ้ะว่า เขาต้องมีอีหยังล่ะก็คือ พอมาฮู้แล้วมันก็ปวดใจจ้ะแต่มันก็ต้องทำใจว่า มันก็คืออดีตเนาะจ้ะมันก็คืออดีตแต่ก็จะดีตรงที่ว่าฝรั่งมีอีหยังก็คือ อันก็จะคุยกันว่าคุยกันณตอนนั้นอย่าทิ่มให้มันเป็นปัญหา ที่คาราคาซังแต่มนุษย์ก็บ่ได้ถามลึกๆไปเนาะจ้ะว่า เป็นอีหยังเขาคือเลิกกันเขาคือจบกันกับผู้หญิงไทยคนนั้น จริงๆตอนนั้นแม่นุชก็มันก็คงเป็นความแบบ จี๊ดๆในใจนิดนึงนั่นแหละว่าเขาบ่ได้บอกเฮาก่อนเฮาแต่งงานมาน่ะเนาะ ก็มาเฮ็ดเป็นว่าโชว์เฮาว่าฮู้จักเรื่อง ฮู้จักฮอดโคกฮอดสากฮอดมีฮอดหม้อหุงข้าวแหม ไผสิบ่อันปลื้มใจแล้วว่าถามเรื่องสินสอดงานตรงงานแต่งเนาะ เฮาก็ปลื้มซั่นตัวว่าโอ๊ยตายละฉันมาพ้อผู้ชายฝรั่งที่ฮักวัฒนธรรมไทยตัวนี้ว่าซั่น พอมาละอีหลีโป๊ะแตกจ้าเคยมี เมียเป็นคนไทยก่อนหน้าเฮามาแล้วถึงว่าถึงได้ฮู้เนาะ แล้ว เคยมีเมียเป็นคนไทยก่อนเฮาก็แน่นอนล่ะจ้ะว่าเขาต้องเคยใช้ชีวิต ช่วงเวลาหนึ่งนะช่วงเวลาหนึ่งอยู่ในสังคมอยู่ในพื้นที่ ตรงนั้น ช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนที่เขาจะอยู่นำกันบ่ได้หรือเขาจะย้ายกลับไทยหรือเขาจะมีปัญหาอิหยังกันเขาก็ต้องเคยมีสังคมคนไทยหรือว่ากลุ่มคนไทยตรงนั้นล่ะจ้ะ บัดนี้ แฮงสิเฮ็ดให้แม่นุชปวดใจก็ตรงนั้นอีกเดี๋ยวแม่นุชสิมาเว้าให้ฟังใน EP ต่อไปเนาะจ้ะ ว่าที่แม่นุชเคยเว้าไว้ อันตอนช่วงแรกๆนั่นล่ะจ้ะว่าเป็นหยังแม่นุชมาอยู่นี่ช่วงแรกๆที่ แม่นุชคือถือกลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งบูลลี่เนาะจ้ะบูลลี่แบบ เขาบูลลี่เฮาเขาบ่ต้อนรับเฮาอิหยังประมาณจั่งซี้ สาเหตุมันก็คืออันนี้ล่ะจ้ะที่ว่าผู้หญิงไทยคนเก่าของสามีเขาเคยอยู่ในสังคมตรงนี้มาก่อน บัดนี้พอเฮามาเขาก็เลยบูลลี่เฮาเดี๋ยวแม่นุชสิไปเว้าให้ฟังใน EP ต่อไปเนาะจ้ะ ว่าเรื่องทั้งหลายแหล่มันเจ็บมันปวดขนาดไหนสำหรับคนไทยที่เพิ่งมาอยู่ได้ เดือนเดียวแล้วถือกลุ่มคนไทยนำกันบูลลี่ดูถูก ถามด้วยคำถามที่เฮ็ดให้เฮาเจ็บปวดเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่นุชก็จะเว้าให้ฟังใน EP ต่อไปนะคะต้องติดตามนะคะเริ่มเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนาะโอเคสำหรับ EP นี้แม่นุชก็เว้าให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้แหละว่า ฮู้จักสายฝอที่ฮู้จักวัฒนธรรมไทยดีต้องระวังว่ามันต้องมีหยังแน่นอนเห็นบ่ล่ะว่ามันก็มีจริงๆนะคะ ฝากไว้เลยจ้าก่อนจากไปนะคะกด Subscribe จ้าไปละจ้ามื้อนี้บายค่ะบาย